ครับสวัสดีครับช่างซ่อมรถมืออาชีพครับ Toyota Altis นะครับ 1,600 จากภาพนะครับเราจะเห็นนะครับ ช่างกำลังรื้ออยู่นะครับนี่ขออนุญาตช่างหนุ่ยก็ถ่ายนะครับนี่ผมชักเหล็กวัดขึ้นมาเนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่อง ติดเหล็กวัดนะครับ คันนี้วิ่งมาปุ๊บเนี่ยมันนี่เราจะเห็นจาก น้ำมันเครื่องไหม้นะครับบริเวณคาบเหล็กวัดนะครับ ช่างหนุ่ยบอกว่าคันนี้ขึ้นรถสไลด์มาครับ แล้วก็เอามาลงที่อู่พอหลังจากนั้นปุ๊บช่างหนุ่ยก็ ทำการรื้อนะครับตอนนี้กำลังรื้ออยู่นะครับ อาการก็คือว่า น้ำมันเครื่องแห้งนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดับ ไปเลยครับเวลาวิ่งนี่เจ้าของรถบอกว่าเวลาวิ่ง อยู่ดีๆครับเครื่องก็ดับ ปึ๊กลงไปเลยนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนี้เครื่องก็หมุนไม่ได้นะครับ เครื่องช่างหนุ่ยบอกว่าหมุนไม่ไปนะครับตอนนี้นะครับคือลูกสูบกับแหวนเนี่ยภายในเนี่ยติดแล้วนะครับ นี่เราจะเห็นนะครับในรูนะครับจะเป็นช่อง วาล์วนะครับ ก็คือตอนนี้ เข้าใจว่า ลูกสูบจะไหม้ปลอกสูบติดนะครับแหวนก็จะติดนะครับ ดูจากสภาพเนี่ยผม ไม่แน่ใจว่าเจ้าของรถ ไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องหรือกินน้ำมันเครื่องหรือเปล่าหรือว่าไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไม่ได้เติมหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับปกติรถรุ่นนี้เนี่ย จะไม่ค่อยเห็นลักษณะนี้นะครับก็คือน้ำมัน เครื่องแห้งจะไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะมีในเรื่องของน้ำแห้งนะครับ แต่ก็ จากเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ช่างหน่วยก็กำลังรื้อนะครับพอรื้อปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องถอดน็อตหัวหมูนะครับ น็อตหัวหมูเนี่ยครับรอบเกียร์นะครับประมาณ 5-6 ตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็ ยกเกียร์ออโต้ออกนะครับ ในขณะที่ถอดเนี่ยก็ต้องถอดเพลานะครับเพลาข้างนะครับเพลาข้าง จากภาพนะครับดึงเพลาข้างออกมานะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ถอดเพลาข้างออกจากตัวเกียร์นะครับแล้วก็เอาเกียร์ออโต้ออกนะครับ ถอด ให้ไล่ถอดนะครับยันเครื่องยันเกียร์ไล่ตาม วิธีของช่างนะครับก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คงจะ รู้เรื่องนะครับว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีก คลิปหนึ่งครับเพื่อที่จะได้รู้กันนะครับ อาทิตย์นะครับ 1,600 ตอนนี้เครื่องหมุนไม่ได้นะครับเครื่องหมุนไม่ได้ นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อสัก ประมาณ2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ช่าง หนุ่ยก็ไล่รื้อออกไปนะครับอันนี้เป็นกองเครื่องนะครับ ตัววัดแรงดันน้ำมันนะครับเสร็จแล้วก็ตัวนี้ตัวไดสตาร์ทนะครับ ก็ตามวิถีของ ช่างเนี่ยเขาจะค่อยๆไล่รื้อแล้วก็ จะดูนะครับว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ คือจะตั้งข้อสงสัยหลายๆอย่างนะครับในวิถีของความเป็นช่างนะครับ อันนี้ก็ตัว เซนเซอร์ หัวฉีดนะครับ อันนี้เป็น ตัวนี้ก็ตัวเนี่ย เสียบเข้ามานะครับแล้วก็มีหัวเทียนนะครับที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ว่ากันไปครับไล่ๆค่อยๆไล่ไปนะครับค่อยๆไล่ตาม step นะครับ ก็ไม่ใช้เวลาไม่นานครับประมาณสัก อย่างนี้ถ้าผมเมื่อก่อนนี้ผมไล่ รื้อกันเนี่ยประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าประมาณ3ชั่วโมงนะครับก็คงจะ รื้อออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ช่าง2คนนะครับก็ไล่กันครับเวลารื้อเนี่ยไม่ยากนะครับ รื้อก็รื้อตาม วิถีของช่างนะครับรื้อออกมานะครับแล้วมากองแล้วก็มาดูนะครับระหว่างรื้อก็ต้องดูสังเกตนะครับว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันมีอะไรที่จะเสียหายอีกบ้างนะครับในวิถีของช่าง อันนี้ก็เป็นหัวฉีดนะครับหัวฉีดนะครับปลั๊กหัวฉีด ที่ใส่เข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ นี่ครับหัวฉีดนะครับ หัวฉีดไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ใส่ตามสภาพครับตาม ขั้นตอนของ การประกอบเข้ามานะครับ ก็ว่าตามระบบตามระเบียบนะครับในวิธีของการรื้อนะครับ ลักษณะที่รื้อเนี่ยคือรื้อมันก็จะเป็นในเรื่องของความตรงจุดนะครับแต่ละจุดนะครับลักษณะเนี่ยคือเวลาปลั๊กเซนเซอร์ ต่างๆเนี่ยเวลารื้อเนี่ยมันจะมีตัวเสียบแล้วก็จังหวะเวลาใส่ สายไฟเนี่ยมันจะมีตัวล็อกของมันนะครับลักษณะเนี่ยคือไปปุ๊บมันจะพอดีของมันนะครับเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีไอ้ตรงนี้ก็จะเข้ามาพอดีของมันนะครับเนี่ยลักษณะเนี่ยมันจะพอดีสังเกตดูนะครับเวลาเราวางสายเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะพอดี1 2 3แล้วก็4นะครับเนี่ยลักษณะเนี่ยมันจะอยู่ในท่าทางลักษณะนี้นะครับ เวลาใส่เนี่ยก็ ไม่ยากนะครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยตัวไดชาร์จนะครับตัวไดชาร์จนะครับก็ใส่เนี่ยตาม วิธีของมันนะครับลักษณะนี้นะครับมันก็จะสามารถจะพอดีนะครับ ก็คือแนวทางของมันจะเป็นลักษณะว่า เป็นในเรื่องของ รูปแบบ ของการใส่นะครับแต่ถ้าเราดูออกมาเวลาเรื่องออกมามันจะยุ่งๆหน่อยนะครับแต่ความจริงนั้นไม่ยุ่งนะครับ ก็คือใส่ตาม ระเบียบในตามระบบของมันนะครับอันนี้ไดสตาร์ท เราเห็นนะครับไดสตาร์ท นะครับเวลาเสียก็จะมาจะเป็นตรงนี้นะครับ เฟืองหน้านะครับเสร็จแล้วก็จะมีแปรงถ่านบริเวณเนี้ย ใต้ตูดนะครับแปรงถ่านนะครับเวลา สตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยดังแก๊กแก๊กเนี่ยตัวนี้ครับแปรงถ่านนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับ คอมแอร์นะครับ ไดชาร์จ นะครับ power นะครับ อันนี้ตัว ออยไอนะครับดักไอนะครับแล้วก็เอามาเข้ามาใช้ใหม่นะครับ ไอน้ำมันนะครับแล้วก็นำเข้ากลับมาใช้ใหม่นะครับแล้วก็นี่ตัว ในเรื่องของ สวิตช์เกียร์ออโต้นะครับ ก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ เปิดน็อตหัวหมูออกมาปุ๊บก็ ถอดหัวหมูออกนะครับแล้วก็ถอดเกียร์ออโต้เนี่ยออกมาเสร็จแล้วก็ เอา เดี๋ยวเราคงจะต้องอันนี้ครับต้อง เปิดในเรื่องของฝากระโปรงนะครับถอดน็อตนะครับ4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วเอาฝาออกเสร็จแล้วก็ เอา แม่แรงหรือตัวรอนะครับดึงขึ้น นะครับ ถอดน็อตเส้นเครื่องนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ดึงขึ้นออกมาทั้งเครื่องนะครับเสร็จแล้วก็มาลื้อข้างนอก ในวิธีของช่างนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็หม้อน้ำนะครับ ก็โดนถอดออกมากองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับนี่ครับปีกผีเสื้อนะครับเราจะเห็นนะครับ เวลารถมีปัญหาในเรื่องของการสะดุดการต่างๆนานาเนี่ยบางทีเขาจะ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ครับตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้ตัวพัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำนะครับ ข้างในมีแปรงถ่านนะครับเวลามันอื่นๆเนี่ยตัวนี้แปรงถ่านเนี่ยจะ ส่วนมากจะเสื่อมนะครับหรือแปรงถ่านจะสึกเยอะนะก็เลยต้องเปลี่ยน นี่นะครับ เวลาหมุนต้องหมุนอู้นะครับ รังผึ้งหม้อน้ำนะครับพัดลมนะครับต้องหมุนอู้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ แต่นี้เดี๋ยวต้องถอดออกมาเพราะดึงเพลาออกนะครับเพื่อที่จะ ให้มันหนีออกจากหัวหมูนะครับเพื่อจะเอา หัวหมูเกียวโตเนี่ยออกมาได้นะครับ โอเคนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ถ่ายตอนที่เขารื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ยากนะครับเปิดฝาครอบวาล์วเปิดฝาสูบนะครับแล้วก็ล้วงเครื่องล้วงเกียร์ล้วงลูกล้วงแหวนล้วงอะไรต่างๆนานาออกมานะครับเดี๋ยวเขายกออกมาเป็นเครื่องแล้วเดี๋ยวมาทำข้างนอกง่ายครับ ก็สบายๆครับ ประมาณสัก เกือบ 20,000 นะครับขึ้นลงนะครับ ค่าแรงช่างค่าอะไร นะครับตีไปประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่า เปลี่ยนเครื่องจักรกงดีไหม ก็ถ้าเครื่องจักรกงสภาพดีๆมันก็ดีนะครับก็ดีนะครับแต่ถ้าเราไปเจอช่างที่มีฝีไม้ลายมือที่ดีๆเนี่ย ฟิตเอาก็ดีนะครับใช้อะไรอย่างดีหน่อย นะครับแล้วก็ฟิตเอานะครับโดยที่ว่าช่างที่มีฝีมือเนี่ยเขาจะ ทำงานค่อนข้างที่จะมี การรัดกุมนะครับมีระเบียบมีในเรื่องของการประกอบกับที่ สวยงามนะครับแล้วก็มั่นคง นะครับมันก็จะดีกว่าเครื่องจักรกงนะครับ แต่ถ้าไปเจอช่างที่ฝีไม้ลายมือก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี้ยก็ถ้าเปลี่ยนเครื่องจักรกงได้ก็ จะดีกว่านะครับเปลี่ยนเครื่องจักรกงปุ๊บก็เอาเครื่องออกนะปุ๊บเอาเครื่องใส่ปุ๊บใส่หัวหมูเกียร์ มันก็ใส่ปัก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 ไล่ใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าเวลาช่างหนุ่ยเขาเลือกมาเนี่ย รายละเอียดข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับขอบคุณสำหรับ FC นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะตอบ เป็นคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่าพิมพ์ ค่อนข้างที่จะเมื่อยมือพอสมควรนะครับในเรื่องของการอธิบายในเรื่องของรถยนต์นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนานาที่ ให้กำลังใจแล้วก็แนะนำ กันเข้ามาครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ